สวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจชาที่รักทุกท่านนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะ วันนี้นะคะพอดีว่าเลิกงามยามดีมาก ต้นหม่อนของเรานะคะเจริญงอกงามเมื่อกี้ได้ชมกันไปแล้วนะงอกงามมาก ตรงนี้นะคะที่จะเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็จริงๆตอนแรกกะว่าจะทำเป็นซุ้มหม่อนนะซุ้มหม่อนสวยๆแต่ปรากฏว่า <laughs> รกมาก คือจริงๆเขาร่มมากเลยนะ เพราะว่าเขาทำเป็นซุ้มหม่อนแล้วเขาแตกกิ่งมาเยอะๆเนี่ย จะสังเกตได้เมื่อกี้ที่ให้ชมภาพไปนะคะ ก็คือบริเวณนั้นจะร่มมาก แล้วก็คือร่มมาถึงด้านในเลย ก็คือ ช่วงนี้หน้าร้อนใช่ป่ะ พอได้หม่อนมาบังเนี่ย ก็คือข้างในนี้จะไม่ค่อยร้อนเลยนะ จะแบบสบายๆ อากาศสบายๆมาก แต่ว่าความที่มันรกมากต้นแก้วก็จะถูกบังแดด ดอกปกติจะออกดอกบ่อยมากเลยนะแก้วเนี่ย ปรากฏว่า <laughs> ช่วงนี้คือไม่ได้ออกดอกเลย โดนบังแดดหมดเลยนะคะ ก็สงสารเขาอยู่ก็เลยแต่สังเกตได้ว่าหม่อนนะคะ พอเนี่ยทำเป็นทำเป็นซุ้มออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนที่ทำซุ้มใหม่ๆอะค่ะ ตัดตัดแล้วก็เอ่อตัดใบออกเนาะ แล้วก็โน้มกิ่งทำเป็นซุ้มใหม่ๆเนี่ย เอ่อเขาจะแตกเป็นลูก เป็นลูกออกมาเยอะมาก จะบอกว่าเยอะมากนะคะ ตอนแรกกะว่าโอ๊ย โอ้ยดีใจ เดี๋ยวน่าจะได้เก็บลูกไปทานแล้วยังสามารถนำไปขายได้ด้วยนะ น่าจะได้ค่ะ น่าจะมีพอที่จะเอาไปขายได้แล้วแหละ <laughs> ปรากฏว่า <laughs> กำลังจะสุกแล้วค่ะ กำลังจะได้ที่แล้ว กระรอก กระรอกแถวนี้ค่ะ เยอะมาก ก็จะบอกว่า ซัดเรียบร้อยเลยค่ะ มีทั้งกระรอก มีทั้งหนูมาช่วยกันกิน หมด แล้วก็พอดีว่าเขาหม่อน ลูกหม่อนเนี่ย เขาค่อนข้างบอบบางนะ ก็จะร่วงง่าย โดนลม พอเรื่องยิ่งใกล้สุกอะค่ะ โดนลมโดนอะไรนิดนึงก็จะร่วงแล้ว แล้วก็แบบเกลื่อนอยู่หน้าตรงบริเวณด้านหน้า ก็จะเกลื่อนอยู่ตรงพื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ เออ ก็เสียดายเนอะ แต่ว่า เออ ก็โอเค ก็ ก็แล้วก็แล้วก็แล้วกันไปเนอะ จะบอกว่าพอโน้มกิ่ง ตัด ตัดใบโน้มกิ่งแล้วเนี่ยค่ะ เขาแตกใบใหม่ออกมาเยอะมาก แล้วสังเกตไหมคะ ใบใหญ่มาก ตัดกิ่ง ตัดใบ โน้มกิ่ง แตกใบออกมาเยอะมาก ก็รอบนี้น่าจะได้ผลผลิตค่อนข้างเยอะดีทีเดียว แล้วก็รอบนี้นี่สังเกตดูจะไม่เจอเพลี้ยเท่าไหร่นะคะ ปกติจะเจอเพลี้ย ก็รอบนี้ไม่มีเพลี้ย แล้วก็ ฝนรอบนี้ถือว่าไม่หนักนะคะ ก็ไม่เกิดราน้ำค้าง ปกติก็จะมีราน้ำค้าง อยู่บ้าง เพราะรอบรอบก่อนเนาะ ถ้าใครติดตามเพจก็จะเห็นว่ารอบก่อนเนี่ย มีราน้ำค้างก็โละกันเป็น <laughs> กะละมังเลย แต่ว่ารอบนี้ไม่ค่อยมี ยังไม่เจอนะคะ ราน่าจะได้ยอดยอดอ่อนดีๆ อย่าลืมนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญในหม่อน ซึ่งจะเป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆเนี่ยนะ สรรพคุณหลายอย่าง ถ้าอยากรู้สรรพคุณเพิ่มเติม ลองสไลด์เข้าไปด้าน ด้านในเพจนะคะ ก็จะมีทำไว้ให้อยู่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะแชร์กลับขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่ามันเข้าไปลึกแล้วแหละ <laughs> ก็ มีสรรพคุณให้อยู่ว่าสรรพคุณของหม่อนมีอะไรบ้าง บอกว่าเลยว่าเยอะมาก และสรรพคุณที่เยอะมากๆเนี่ยค่ะ รวบรวมอยู่มากที่สุดอยู่บริเวณยอดใบ แต่ว่าบริเวณยอดใบ จะไม่ค่อยมีกลิ่น ถ้าอยากได้กลิ่นหอมก็ต้องพอ ลดระดับลงมาใบใบที่แบบค่อนข้างที่จะเริ่มเริ่มที่จะแก่แล้วอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกสิ่งที่เคยบอกนะคะ ว่าพอแก่มากๆแล้วเนี่ย นำมาคั่วเป็นชาเนี่ย มันก็จะป่น เนาะมันก็จะดูแบบไม่สวยงามเท่าไหร่ ปกติจะเป็นคนที่ชอบที่แบบว่าคั่วชาออกมาแล้วยังเป็นใบอ่ะ เออบางคนถามว่าทำไมไม่บดเป็นผง เรา เราเวลาเราดื่มชาแล้วดื่มชาใบหม่อนแล้วมัน ชงชาแล้วมีลักษณะเป็นเหมือนใบ ถึงแม้ว่าใบนั้นจะถูกตัดทอนไปแล้วนะคะ แต่มันรู้สึกแบบ เออ มัน มัน มันให้อารมณ์ของความที่แบบ เออ ยังเป็นใบชาใบหม่อนอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ทานนะคะ เพื่อน เอ่อ ลูกค้าที่ซื้อไปทานเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ แต่ส่วนส่วนตัวเนี่ยจะรู้สึกว่า เออ เหมือนนะ ขอให้มีแบบเป็นความเป็นใบอ่ะ มันไม่ใช่เป็นผงผงผงอะไรเงี้ย ก็เลยจะชอบที่จะแบบว่าทำเป็นใบจริงๆ แบบเวลาบรรจุเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เพราะว่าพอเป็นใบปุ๊บเนี่ย มันจะมี ความพื้นที่ในการบรรจุ ค่อนข้างใหญ่ ไม่เหมือนผงใช่ไหม ที่เขาแบบ เอ่อ พวกแบบอุตสาหกรรมเขาจะบดเป็นผงเนี่ย มันก็จะแบบว่า ซองเล็กๆก็บรรจุได้แล้วตามปริมาณที่เขาต้องการอย่างนี้เนาะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะ จัดการกับน้องหม่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยต้นหม่อนของเรานี่ หม่อนของเรานี่หอมมากๆ คือจริงๆแล้วพิสูจน์แล้วนะ นี่ นี่คือมีหม่อน มีหม่อนเชียงใหม่อยู่ต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหม่อนของบ้านและต้นไม้ กลิ่น กลิ่นที่เอามาเรามันต่างกันอะ กลิ่นมันต่างกัน อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าได้สังเกตกันบ้างหรือเปล่า แต่แบบว่ากลิ่นมันต่างกันจริงนะ เออ แล้วก็ชอบอะ ชอบกลิ่นนี้ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ ได้ชงดื่มชิมกลิ่นเนี้ย ได้กลิ่นนี้ เนาะ หอม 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 ก็เดี๋ยววันนี้จะ ตัดเขาลงมาแล้วก็คั่วชาอีกเป็นรอบ เป็นรอบที่อะไร เออ คั่วชานะคะ วันนี้ก็คือได้รอบที่จะต้องทำเขาแล้วล่ะ เพราะว่าไปขนาดนี้แล้ว อืม นะคะ ส่วนสวนของเรานะคะ ก็ที่ให้ดูภาพไปนะคะ ก็นะ ถูกเจ้าศัตรูพืชสองตัว เจ้าศัตรูพืชสองตัว เห็นแล้วใช่ไหม น้องหมาสองตัวนะคะ มีน้องกระรอก น้องกระรอกลงมาที่ต้นหม่อนนะ โอ้โห พอเธอเห็นเท่านั้นละค่ะ วิ่งปราด วิ่งปราดไปแบบว่าจะเอาน้องกระรอกให้ได้ ก็ถ้าเธอเห็นตัวนู้นตัวนี้ตัว คือในบ้านนี้ก็สารพัดสัตว์พอสมควรนะคะ ถ้าเธอเห็นตัวอะไรเธอก็จะวิ่งปราดเข้าไปเธอก็ไม่สนใจนะคะ สวนเสริญต้นมงต้นไม้เธอเหยียบหมด <laughs> นะ ก็สนุกสนานกันไปค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยที่ยัง เอ่อ อยู่ติดตามกันอยู่นะคะ ไม่รู้ยังอยู่ไหม <laughs> ค่ะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากที่ยังติดตามกันอยู่ ขอบคุณมากที่อุดหนุนสินค้านะคะ ขอบคุณที่ซื้อไปทานกันเพิ่มความสุนทรีในชีวิตเนาะ ให้แบบว่า เอ่อ ดื่มชาแล้วมีความรู้สึกว่าเบาสบายโล่งเนาะ คลายเครียดกันนะคะ อย่าไปมุ่งประสงค์ในเรื่องของ คือจริงๆไม่อยากให้มุ่งประสงค์ในเรื่องของ คุณสมบัติต่างๆที่มีอยู่ในชาสมุนไพรมากจนเกินไป ตรงนี้ค่ะ เอ่อ ในคุณสมบัติต่างๆตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพของเราเองด้วยนะคะ อย่าไปหวังพึ่งกับยา อย่าไปหวังพึ่งกับสิ่งนู้นสิ่งนี้มากเกินไป พยายามดูแลสุขภาพในเรื่องของอาหารการกิน การพักผ่อน การออกกำลังกายนะคะ ให้ ให้ ให้มากขึ้นเนาะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ อืม แล้วก็เลือกอาหารที่มีประโยชน์ ตรงนี้จะเป็นส่วนเสริมเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของ เอ่อ ชาสมุนไพรที่ทำออกไปเนี่ย ก็คืออยากให้เป็นส่วนเสริม ให้ เอ่อ เป็นอาหารที่ดีและที่มีประโยชน์นะคะ แต่หลักๆก็คือน่าจะเอามาดื่มเพื่อความสุนทรียภาพของสุนทรีของชีวิตเนอะ ความเบาสบายผ่อนคลายของชีวิตนะคะ เครียดๆกันมาเยอะแล้วเนอะ มานั่งจิบชาสบายๆผ่อนคลายสบายๆ น่าจะดีเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปจัดการกับน้องหม่อนก่อน เขาบอกว่าเวลาเก็บ เวลาเก็บหม่อนนะคะ คือเวลาช่วงเช้าๆค่ะ ช่วงเช้าๆ จริงๆ ตอนนี้เริ่มกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เริ่มแปดโมง เริ่มจะสายแล้ว ก็ขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ